จะนันสังเกตเรื่องของโรคเชื้อลงชอลานะฮะไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสนะฮะัแปลงที่ใช้ใบหยกนะครับจะไม่มีนะครับจะไม่มีไวรัสหรือแบคทีรียเชื้อราลงเลยนะครับแล้วก็เรื่องของหนอนนะฮะแมลงรบกวนนะฮะก็ไม่เห็นมีนะครับห่างกันเท่าสายพันธุ์นะฮะเดียวกันนะครับแต่ว่าแรงที่จะออกสีเหลืองแล้วก็ยาเรื่องของญ่านะฮะก็มีขึ้นให้เห็น นะฮะมากมายนะครับแล้วก็อ่าอาการนะฮะใบเหลืองอย่างนี้นะแสดงว่าโรคเชื้อราลงหนักนะครับอ่าในแต่ละกรและกรถ้ามีเชื้อราลงทุกกรนะครับแบบนี้นะครับนะครับมั่นใจได้นะครับว่าใบหยกนะฮะดีแน่นอนนะครับอ่าใช่ครับรับเนี่ยมันเป็นในของลวงใบธงครับใบธงใบธงทุกใบมันจะเป็นอันแบบนี้นะใบธงคือใบที่อยู่ใกล้กับลวงที่สุดนะ คือใบใบบนสุดถ้าใบธงมีอาการเป็นโรคเชื้อราแบคทีเรียนะครับครับอ่ามันจะทำให้นะครับอ่ลวงเข้าจะมีอาการเป็นเมล็ดดังอนะฮะรีบอะไรอย่างนี้นะครับครัแต่มันแปลกเนี่ยขันข้างข้างเนี่ยมันไม่ลามมานี่มันไม่มาลามแปลกไหมใช่ข้างข้างติดกันเลยนะเนี่ยไม่ได้เดินไปไหนไกลเลยนะพี่น้องครับ เนี่ยเพาใบธงสวยนะฮะตั้งสวยงามันจะไม่มีผลต่อรวงข้าวมันจะแข็ง้รงเต็มงามแล้วไม่มีอไม่มีพวกเมล็ดดังนะครับผมเนี่ยอย่างงามเลยเนาะอย่างนี้นะใช่อย่างงามเลยครับพี่น้องมันไม่ลามมานี่มันแปลกไหมล่ะครับพี่น้องรันนีแปลงอยู่ติดกันเลยติดขอบกันเลยติดขอบกันเนี่ยว่าความต่างนะตามกันเห็นได้ชัดมากนะครับ ชัดเจนครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดชัดเจนจริงๆเนาะครับแก้ปัญหานะครับข้าวดีดข้าวเด่งนะครับเห็นไหมครับไม่มีข้าวดีดข้าวเร่งโ่เลยนะครับแล้วก็แก้ปัญหาดินเป็นกรดเป็นสนิมนะครับข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับยืนต้นตายนะครับตอนนี้แก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับดูรวงข้าวกำลังจะออกนะครับพี่น้องเ้ยนะครับโอ้ยเป็นตาสะอนรวงข้าวเลยนะครับ นี่กำล uh ังจะออกนะครับรวงอย่างใหญ่เลยนะครับเข้ากําลังออกรวงนะครับเห็นไหมครับโอ้โหอย่างสวยอย่างสวยอย่างสวยนะส่วนใหญ่นะครับออก่วงอย่างสวยงามนะครับงามมากๆครับพี่ร้องครับสวยจริงๆสวยจริงๆรอคำว่าปัญหาผลผลิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหจมีเป็นมันก็งามทุกตอนทุกที่ไปเยอะแยะนะ ลงทุนไปกับผมนีเยอะ